ข้อดีข้อเสียของหลอดไฟ LED ปัจจุบันหลอดไฟ LED นั้นได้รับความนิยมในการใช้งานอย่างแพร่หลาย เนื่องจากราคาที่ถูกลงมาในระดับที่เหมาะสมกับผู้ใช้หรือองค์กรที่กำลังเปรียบเทียบเรื่องความคุ้มค่า อายุการใช้งาน และยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าไฟฟ้า ค่าซ่อมบำรุงอุปกรณ์ หรือ maintenance cost ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ดังนั้นหลอดไฟ LED โคมไฟถนน LED สปอตไลท์ LED และโคมไฟโรงงานประเภทอื่นๆ จึงเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้น คลิปนี้ INFINITE LED จึงนำข้อดีและข้อเสียของหลอดไฟ LED มาฝากกันครับ มาพูดถึงข้อดีกันก่อนเลยครับ 1. หลอดไฟ LED แทบจะไม่มีผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม หรือหากมีก็มีน้อยมาก เมื่อเทียบกับหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เพราะภายในหลอดมีการบรรจุไอของปรอท 2. หลอดไฟ LED มีประสิทธิภาพการให้พลังงานแสงสว่าง 80-180 ลูเมนต่อวัตต์ ซึ่งแน่นอนว่ามีประสิทธิภาพสูงกว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์ 3. หลอดไฟ LED ปล่อยความร้อนออกมาต่ำมาก จนเราสามารถสัมผัสตัวโคมไฟได้ ในขณะที่หลอดประเภทเก่าบางชนิดจะร้อนมากแทบไม่สามารถสัมผัสได้ ซึ่งแน่นอนความร้อนที่ออกมาน้อย จะช่วยลดการใช้พลังงานไฟฟ้าในส่วนของเครื่องปรับอากาศ ทำให้ประหยัดไฟไปได้มาก 4. หลอดไฟ LED มีอายุการใช้งานยาวนานสูงถึง 50,000 ถึง 100,000 ชั่วโมง เมื่อเทียบกับหลอดฟลูออเรสเซนต์ที่มีอายุการใช้งานแค่ 25,000 ชั่วโมง 5. เราสามารถควบคุมคุณภาพของแสงที่ปล่อยออกมาได้ ทำให้การให้แสงสว่างทำงานได้เต็มที่ 6. หลอดไฟ LED ให้แสงที่หลากหลาย และยังสามารถเปลี่ยนแสงได้ตามความต้องการใช้งาน ในหลอดหรือตัวโคมเดียวกัน ข้อเสียของหลอดไฟ LED 1. เรื่องราคาหลอดไฟ LED ยังราคาสูงกว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์อยู่พอสมควร 2. ปัจจุบันคนที่มีความรู้ในด้านผลิตภัณฑ์แสงสว่าง LED อย่างแท้จริง และรวมถึงช่างเทคนิคที่ติดตั้งยังมีจำนวนจำกัด เป็นอย่างไรกันบ้างครับ เมื่อคุณรู้ถึงข้อดีข้อเสียของหลอดไฟ LED แล้ว เปลี่ยนมาใช้หลอดไฟ LED กันเถอะครับ หากคุณต้องการคำปรึกษา หรือสนใจติดตั้งหลอดไฟ LED โคมไฟ LED เพียงแค่ติดต่อเรามาเท่านั้น INFINITE LED ยินดีให้คำปรึกษาฟรี